มาต่อกันที่ละครเพลิงไพรเมื่อคืนที่ผ่านมาคงจะได้กลิ่นความรักของพระนางหวานฉ่ำกันมากๆ หลายคนคงลุ้นว่าถ้าความจริงเปิดเผยเมื่อไหร่คงเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่นอน นี่ค่ะ คืนนี้เลยความแตกจนได้ สงสารก็แต่นางเอกปูเป้เกศรินพยายามหาทางบอกความจริงหลายครั้งแต่ไม่มีโอกาส พอถึงวันที่พระเอกเอสกันตพงศ์รู้ความจริงว่าตัวเองเป็นลูกของพ่อเลี้ยงเอกภาพ จากที่เคยหวานดูจากสีหน้าเอสตอนนี้รู้เลยว่าโกรธมาก แม้ปูเป้จะยกเหตุผลร้อยแปดมาอธิบายยังไงก็ดูจะไม่เป็นผล เป็นอีกหนึ่งฉากอารมณ์ดราม่าของทั้งคู่ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เห็นความสัมพันธ์ของพระนางสั่นคลอนอีกครั้งค่ะ
วันหนึ่งที่ทุกคนรู้ว่าพิมพ์เป็นลูกของใคร นั่นแหละค่ะ คือจุดจบของความแบบมิตรภาพที่ดีเลย เพราะว่าทุกคนก็คิดว่าเราอ่ะเข้ามาหลอกคนในหมู่บ้าน เข้ามาแบบหลอกเพื่อจะเป็นสะพานให้พ่อให้พ่อมาทำเหมืองแร่อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ เราไม่ใช่ เราก็พยายามพิสูจน์ตัวตนของเราว่าแบบเราไม่ได้เป็นเหมือนพ่อนะ เราไม่ได้คิดจะทำแบบพ่อที่เราเข้ามาเนี่ย เข้ามาเพื่อปกป้องทุกคน เข้ามาเพื่อปกป้องหมู่บ้านอะไรแบบนี้ เราก็พยายามพิสูจน์สุดฤทธิ์แหละ จนจนพิชิตใจเขาได้ว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
คืนนี้มีน้ำตาท่วมจอรอดูหลังจบเส้นทางบันเทิง
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ